Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Time Machine Podcast คุณรู้ไหมอะไรเกิดก่อน ข้อที่ 64 รายการโทรทัศน์ไหนออกอากาศก่อนกัน ระหว่างกอไก่ รายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ขอไข่ รายการ Thailand Got Talent หรือคอควาย รายการ The Voice Thailand 10 วินาที จับเวลา หมดเวลาเฉลย ข้อขอไข่ รายการ Thailand Got Talent ออกอากาศก่อน เมื่อวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2554 โดยเป็นรายการ Reality Show ที่ซื้อลิขสิทธิ์การประกวดมาจากรายการ Britain's Got Talent ของประเทศอังกฤษ ซึ่งในไทยนับเป็นประเทศที่ 43 ของโลก และเป็นประเทศที่ 5 ของเอเชียที่มีรายการนี้ ต่อมาคือข้อกอไก่ รายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ที่ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2555 เป็นรายการเกมโชว์แข่งขันทำอาหาร ซึ่งออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และสุดท้ายข้อคอควาย รายการ The Voice Thailand ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2555 ซึ่งเป็นรายการ Reality Show ประกวดร้องเพลงโดย Workpoint Entertainment และ True Music ข้อที่ 65 เหตุการณ์ใดเกิดก่อนกัน ระหว่างกอไก่ งานวิวาห์ระหว่างชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตขอไข่ นาธานโอมานนำเทรนด์คิ้ว 10 มิติ หรือคอควาย ฝ้ายเวลุรี ดิษยบุตร สละตำแหน่งมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส 10 วินาที จับเวลา หมดเวลาเฉลย ข้อคอควาย ฝ้ายเวลุรี สละตำแหน่ง Miss Thailand Universe เกิดขึ้นก่อน เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 หลังเกิดกระแสแอนตี้ว่าไม่สวย อ้วนและเป็นเด็กเส้น รวมถึงโพสต์ภาพข้อความหยาบคายลงโซเชียล ตามมาด้วยข้อกอไก่ งานวิวาห์ของชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 และสุดท้ายข้อคอควาย นาธานโอมานนำเทรนด์สักคิ้ว 10 มิติ เป็นข่าวเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ข้อที่ 66 อะไรเกิดก่อนกันระหว่างกอไก่ โครงการ9คนละ9เริ่มขึ้นเป็นวันแรกขอไข่นิตยสารขวัญเรือนประกาศปิดตัวหรือคอควายการเลือกตั้งสสเป็นครั้งแรกหลังรัฐประหารพุทธศักราช 2557 10 วินาทีจับเวลา หมดเวลาเฉลยข้อขอไข่นิตยสารขวัญเรือนประกาศปิดตัวไม่ได้เกิดขึ้นก่อนเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนคือข้อกอไก่โครงการ9คนละ9เพื่อ11โรงพยาบาลทั่วประเทศที่เริ่มขึ้นวันแรกเมื่อวันที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช 2560 ณ อำเภอเบตงจังหวัดยะลาตามมาด้วยข้อขอไข่ นิตยสารขวัญเรือนที่ปิดตัวไปเมื่อวันที่17พฤศจิกายนพุทธศักราช 2560 โดยขวัญเรือนยืนหยัดอยู่คู่คนไทยมากกว่า49ปี และสุดท้ายข้อคอควาย ประเทศไทยจัดการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรเป็นครั้งแรกหลังรัฐประหารพุทธศักราช 2557 เมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2562 ข้อที่ 67 การ์ตูนดิสนีย์เรื่องใดถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์ฉบับคนแสดงก่อนกันระหว่างกอไก่ Alice in Wonderland ขอไข่ Cinderella หรือคอควาย Maleficent 10 วินาทีจับเวลา หมดเวลาเฉลย ข้อกอไก่ Alice in Wonderland ถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์ฉบับคนแสดงก่อนเมื่อปีพุทธศักราช 2553 นำแสดงโดยมีอา วาชิโคสการับบทเป็นอลิส ตามมาด้วยข้อคอควาย Maleficent ที่ถูกทำเป็นภาพยนตร์ฉบับคนแสดงเมื่อปีพุทธศักราช 2557 โดยดัดแปลงมาจากภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Sleeping Beauty และสุดท้ายข้อขอไข่ Cinderella ถูกทำเป็นภาพยนตร์ฉบับคนแสดงเมื่อปีพุทธศักราช 2558 ข้อที่ 68 อะไรเกิดขึ้นก่อนกันระหว่างกอไก่ละครโทรทัศน์ไทยเรื่องแรกออกอากาศขอไข่สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เริ่มแพร่ภาพเป็นครั้งแรก หรือคอควายภาพยนตร์ Star Wars ออกฉายเป็นครั้งแรก 10 วินาทีจับเวลา หมดเวลาเฉลย ข้อกอไก่ ละครโทรทัศน์ไทยเรื่องแรกออกอากาศเกิดขึ้นก่อน เมื่อวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2499 โดยมีชื่อเรื่องว่าสุริยานีไม่ยอมแต่งงาน ออกอากาศทางช่อง 4 บางขุนพรหม ตามมาด้วยข้อขอไข่ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เริ่มแพร่ภาพเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2513 และสุดท้ายข้อคอควาย ภาพยนตร์ Star Wars ฉายเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2520 ข้อที่ 69 เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนกัน ระหว่าง ข้อกอไก่ ติ๊กเจษฎาพรผลดี เกิด ขอไข่ ชาลีแชปลิน เสียชีวิต หรือคอควาย จอห์นเลนนอน เสียชีวิต 10 วินาที จับเวลา หมดเวลาเฉลย ข้อกอไก่พี่ติ๊กเจษฎาพรผลดี ลืมตาดูโลกเกิดขึ้นก่อน เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2520 โดยพี่ติ๊กเป็นนักแสดงชาวไทยเจ้าของฉายาพระเอกแวมไพร์เพราะว่าหน้าไม่เคยเปลี่ยนไปตามอายุเลย ตามมาด้วยข้อขอไข่ ชาลีแชปลิน เสียชีวิตเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2520 ด้วยโรคหลอดเลือดในสมอง และสุดท้ายข้อคอควาย จอห์นเลนนอน นักร้องชื่อดัง เสียชีวิตเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2523 ข้อที่ 70 อะไรเกิดขึ้นก่อนกัน ระหว่างกอไก่ ถนนวิทยุสร้างขึ้นเป็นครั้งแรก ขอไข่ สถานีวิทยุไทยก่อตั้ง หรือคอควาย ภาพยนตร์เรื่องมนรักทรานซิสเตอร์ออกฉายเป็นครั้งแรก 10 วินาที จับเวลา หมดเวลาเฉลย ข้อขอไข่ สถานีวิทยุไทย ไม่ได้ก่อตั้งก่อน เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนคือกอไก่ ถนนวิทยุที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2463 ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ตามมาด้วยข้อขอไข่ สถานีวิทยุไทยที่ก่อตั้งเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2473 และสุดท้ายข้อคอควาย ภาพยนตร์เรื่องมนรักทรานซิสเตอร์ ออกฉายเป็นครั้งแรกในวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2544